เป็นหลักนำทางการเมือง ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี เราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนา
ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ก่อนที่วราวุธจะเริ่ม เมื่อกี้นั่งลุ้นอยู่ นั่งลุ้นว่าพี่สาวจะลืมคิวเชิญน้องชายขึ้นมาพูดหรือเปล่าไม่ลืมตบมือดังๆให้กับท่านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาครับคุณกาญจนาศิลปอาชาครับ วันนี้ต้องขอบคุณพวกเราทุกๆคนจริงๆมาจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของ สิบสี่ ปีของเส้นทางของพรรคชาติไทยพัฒนา สิบสี่ ปีของชาติไทยพัฒนาก็จริงแต่ว่าสำหรับตัวผมเองวราวุธศิลปอาชาแล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับเป็นปีแรกที่ได้ลงบนเส้นทางถนนทางการเมืองอย่างเต็มตัวมาจนถึงวันนี้ ยี่สิบ ปีพอดีนะครับแต่ว่า ยี่สิบ ปีของผมนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ถึง ยี่สิบ ปีครับเพราะว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันที่ สอง ธันวาคม ในวันนั้นอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้พูดไปพรรคชาติไทยพัฒนานะครับถือกำเนิดเกิดขึ้นจากการที่พรรคชาติไทยโดนยุบไป พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่ สอง ธันวา ปลดล็อกทางการเมืองหายไป ห้า ปีแล้ว ได้กลับมาทำงานการเมืองใหม่ เราก็ดีใจ ทำงานการเมืองเลือกตั้งไปได้ หก เดือนครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้น แล้วก็ไล่มายาวจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เรามีการเลือกตั้งครั้งล่าสุดไป เท่ากับว่า สิบ ปีครับ จาก ยี่สิบ ปีของการเมืองผมนั้น สิบ ปีหายไป เป็น สิบ ปีแห่งความ เฝ้ารอดูความเป็นไปเป็นมาของประเทศไทยว่าเราเสียโอกาสทางการพัฒนาประเทศไปขนาดไหน เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร เห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น รอบแล้วรอบเล่าสีนู้นมาสีนี้มาเกิดความขัดแย้งขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและคนที่จะต้องจ่ายนะครับราคาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับความขัดแย้งก็คือคนไทยทุกคนนั้นประสบปัญหาร่วมกันมีชะตากรรมร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่เป็นรากหญ้าสำคัญของสังคมไทยนั้น ท่านสูญเสียมากที่สุด ความเจ็บปวดต่างๆของพี่น้องประชาชนที่เราเห็นตลอดสิบปีที่ผ่านมา นี่คือสาเหตุครับที่ทำไมพรรคชาติไทยพัฒนาตั้งแต่ตอนยังเป็นพรรคชาติไทยมาจนถึงวันนี้เป็นพรรคชาติไทยพัฒนาเราไม่เคยเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเพราะพวกเราทุกคนที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่เชื่อครับไม่เชื่อว่าความขัดแย้งนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาของประเทศไทยได้ นี่คือสาเหตุที่ทำไม ตั้งแต่พ่อบรรหารแล้ว ถึงได้เลือกสีชมพูครับเข้ามาเป็นสีแห่งความรักความสามัคคีกันนี่คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเดินจากนี้การจับมือด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านฝ่ายไหนก็แล้วแต่จะสีใดก็แล้วแต่ครับจับมือกันเดินไปข้างหน้านี่คือการที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาของประเทศไทยได้อย่างแท้จริง พรรคชาติไทยพัฒนานั้นก่อร่างสร้างตัวมาจากพรรคชาติไทย พรรคชาติไทยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตัววราวุธเองเกิดปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ มาจนถึงวันนี้ สี่สิบแปด จะ สี่สิบเก้า ปีแล้วเท่ากับว่าผมเองนั้นเติบโตคู่กันมากับพรรคชาติไทยแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนา เราเห็นมาหมดแล้วครับเมื่อสักครู่ท่านหัวหน้าพรรคได้กล่าวไปว่าพรรคชาติไทยและพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นมาหมดแล้วครับตั้งแต่แกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลแกนนำฝ่ายค้านพรรคร่วมฝ่ายค้านเราเห็นมาหมดแล้วเราผ่านมาหมดแล้วเรามีหัวหน้าพรรคนะครับตามที่ท่านหัวหน้าพรรคได้บอกเรามีหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีถึงสองท่านเรามีหัวหน้าพรรคเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเราก็มีมาแล้ว สิ่งที่เราได้เรียนรู้และเราได้ให้ความสำคัญที่สุดก็คือว่าไม่ว่าเราจะยืนอยู่ตรงจุดไหนก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือจะทำอย่างไรครับให้ประชาชนพี่น้องที่เลือกพวกเราเข้ามานั้นได้ผลตอบแทนจากการที่เขาเสียสละเวลาเข้าไปในคูหาแล้วก็ไปการเลือกพรรคชาติไทยและพรรคชาติไทยพัฒนาในวันนี้เนี่ยเข้ามาทำงานให้กับเขาจะทำอย่างไรให้พี่น้องทุกคนนั้นได้ประโยชน์มากที่สุดจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาคือการทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนดังนั้นคำว่าสัจจะและกตัญญูนั้นคือคำที่พวกเราชาวชาติไทยพัฒนาให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนครับ การที่เราทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในในทุกๆสถานะนั้นเราเห็นหลายๆปัญหาเรามีบุคลากรมากมายครับมีความเชี่ยวชาญมากมายเราเห็นเราเข้าใจจริงทุกปัญหาเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาที่จะสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องคนไทยทุกๆคนเราไม่แบ่งแยกนะครับทัศนคติทางการเมืองจะเป็นอย่างไรจะอยู่ฝั่งไหนจะอยู่ฝั่งไหนจะฝ่ายค้านจะฝ่ายรัฐบาลสังเกตได้จากการที่ผมทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่ท่านเลขาธิการพรรคท่านประภัตรโพธสุทนในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราไม่แบ่งนะครับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ใครมีความเดือดร้อนเราช่วยด้วยกันหมดเพราะนี่คือพรรคชาติไทยพัฒนา วันนี้ครับผมดีใจเหลือเกินครับได้มีโอกาสกลับมามาทำงานกับพี่น้องนะครับสมวลหมู่เหล่าสมาชิกของพรรคชาติไทยพัฒนาได้กลับมาอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน ที่ได้ เติบโตด้วยกันมากับพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นขุนพลหลักของพ่อบรรหารและมาวันนี้ก็ยังให้ความรักให้ความเมตตากับเราสองพี่น้องตระกูลศิลปะอาชามาช่วยกันสร้างครอบครัวนี้ให้ใหญ่ขึ้น ได้มีโอกาสรับหน้าที่นะครับ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาจนถึงวันนี้ครับเกือบสามปีแล้ว ผมเรียนได้ตรงๆครับว่าสามปีที่ผ่านมาวราวุธศิลปอาชาเป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่ไปมาหมดแล้วเจ็ดสิบหกจังหวัดได้ไปเห็นการแก้ปัญหาการดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยแล้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันรั่วออกในทะเลไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟป่าหลายสิ่งหลายอย่างไปเห็นมาหลายต่อหลายพื้นที่และในทุกๆจังหวัดเหนือกลางอีสานใต้สูงสุดของประเทศไทยดอยอินทนนท์ต่ำสุดลึกลงไปใต้ทะเล สามสิบถึงสี่สิบ เมตรวราวุธไปดูมาหมดแล้ว ที่สำคัญครับวันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของพวกเราครับเมื่อวันที่สามเมษายน ท่านเสด็จพระราชดำเนินพร้อมทั้ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปเปิดระบบน้ำบาดาลต้องเรียกว่าเป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความแห้งแล้งมากไม่แพ้กับจังหวัดอีกหลายๆจังหวัดในภาคอีสานนะครับวันนี้เราให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำโดยใช้น้ำบาดาลเข้ามาสามปีที่ผ่านมาครับเราเจาะน้ำบาดาลไป แปดพัน กว่าบ่อให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเหนือกลางอีสานใต้เจาะมาหมดนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตร นอกจากนั้นครับนอกจากปัญหาเรื่องน้ำแล้วนะครับ เมื่อวันที่พ่อบรรหารดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันนั้นพ่อบรรหารได้ขึ้นเอา แก่งกระจานครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติ และมาวันนี้ครับสี่สิบกว่าปีให้หลัง ภูมิใจเหลือเกินครับที่ลูกพ่อบรรหารนั้นได้รับไม้ต่อจากสิ่งที่พ่อบรรหารทำเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็ผลักดันแก่งกระจานขึ้นเป็นมรดกโลกของยูเนสโกนี่คือสิ่งที่พรรคชาติไทยพัฒนาเราทำกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูก นอกจากเรื่องป่านอกจากเรื่องอุทยานแล้วปัญหาเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนที่ทำกินของพี่น้องทั่วประเทศนั้นวันนี้ภายใต้โครงการคทชนั้นเราจัดที่ดินให้สิทธิพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่าหรือแม้แต่ป่าอนุรักษ์นั้นทำกินไปแล้วถึงสามล้านหกแสนไร่ด้วยกัน ที่สำคัญครับเมื่อสักครู่ผมบอกแล้วว่าเรารับไม้ต่อมาจากพ่อบรรหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับเป็นวันแรกที่รัฐบาลบรรหารหนึ่งนั้นได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา วันนั้นครับพ่อบรรหารได้พูดเป็นคนแรกในประเทศไทยเลยครับว่าอยากจะให้มีพรบเกี่ยวกับเรื่องป่าชุมชนเกิดขึ้น มาถึงวันนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาสานต่องานที่พ่อบรรหารได้เริ่มเอาไว้วันนี้เรามีป่าชุมชนทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กว่าแห่งเข้าไปแล้วเป็นทั้งแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหารเมื่อสักครู่ท่านหัวหน้าพรรคได้พูดไปแล้วนะครับว่าวันนี้เรามีความคิดใหม่ๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามันคืออะไรแต่ว่านอกจากที่ป่าชุมชนนั้นจะเป็นต้นน้ำจะเป็นแหล่งอาหารให้กับพี่น้องประชาชนแล้ววันนี้ศักยภาพในการที่ต้นไม้หนึ่งต้นสามารถหายใจเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วก็หายใจออกมาเป็นออกซิเจนให้กับมนุษย์เรานั้น การหายใจของต้นไม้เหล่านี้เขาเรียกกันว่าคาร์บอนเครดิต และที่สำคัญครับคาร์บอนเครดิตนั้นมันขายได้ครับขายได้ทุกปี แล้วก็จะมาเป็นรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นชุมชนนั้นทุกปีทุกปีไปนี่คือแนวความคิดที่พรรคชาติไทยพัฒนานั้นได้ทำมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่วราวุธได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่พูดมา สามสี่ นาทีที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของแผนพัฒนาความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อม การพัฒนาความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมนั้นคืออะไรครับคือการที่จะนำเอาทั้งทรัพยากรธรรมชาติ ความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมนั้นเอามาผนวกกัน แล้วก็นำมาพัฒนาเศรษฐกิจแล้วสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนี่คือพื้นฐานสำคัญของการร่างนโยบายการทำนโยบายของพรรคชาติไทยพัฒนาเราไปฟังความเห็นจากพี่น้องเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วนำมารวมกันว่า เราจะเดินทางไปทางไหนเราอยากจะเป็นอย่างไร เป้าหมายในวันนี้คือแน่นอนครับเราจะต้องสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆระดับปัญหาวันนี้ก็คือรายได้มันน้อยกว่ารายจ่าย ควักกระเป๋าตังค์ออกมาแล้วมันมีแต่แมลงวันครับมันไม่มีตังค์อยู่ในกระเป๋า ดังนั้นการที่เราจะต้องพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานรากนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญแต่มันจะต้องทำควบคู่กันไปกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้วยกัน ในวันนี้ครับ ประเทศไทยของเรานั้นกำลังโดนผลกระทบจากหลายสิ่งหลายอย่างครับจากสถานการณ์ สู้รบกันของรัสเซียแล้วก็ยูเครน จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อสักครู่ท่านหัวหน้าได้พูดไปแล้วครับว่าพอเขาตีกันทีไร พี่น้องเกษตรกร มีปัญหาทุกที น้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพงอะไรอะไรก็ต้องแพงไปหมด วันนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องมาเร่งฟื้นฟูรายได้ต้องไปเร่งสตาร์ทใหม่ครับเครื่องจักรเศรษฐกิจนะครับให้กลับมาทำงานไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมการค้าการท่องเที่ยวแต่หัวใจที่สำคัญอันดับแรกของประเทศไทยครับคือเรื่องการเกษตรก่อน วันนี้ปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพง แต่ข้าวขายก็ราคาถูกอะไรก็ถูกหมดไอ้สิ่งที่ควรแพงก็ไม่แพงไอ้สิ่งที่ควรจะถูกก็ไม่ถูกมันกลับกันไปหมดดังนั้นวันนี้เราจะต้องพัฒนาระบบการเกษตรของเราทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นการปลูกการผลิตการแปรรูปการเพิ่มมูลค่ารวมไปถึงการสร้าง คุณค่าหรือแบรนด์ให้เราไปสู่ระดับโลก นี่คือสาเหตุที่วันนี้เราพรรคชาติไทยพัฒนาเรานำเสนอครับคำว่า Agritech with Roots หรือการใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่มีรากเหง้ามาจากความรู้ มาจากความเข้าใจมาจากปราชญ์ชาวบ้านของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เราต้องการที่จะลดต้นทุนการผลิตเราต้องการที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิตต่อไร่นะครับ ที่ผ่านมาเราใช้ปุ๋ยก็เยอะเราใช้อะไรต่างๆก็เยอะแต่ผลผลิตต่อไร่นั้นมันน้อยเหลือเกินนะครับมันน้อยจนกระทั่งที่ว่าใคร ต้องเรียนว่า ปุ๋ยแพงน้ำมันแพงทุกๆอย่างนั้นเนี่ยนะครับ มันทำให้เงินในกระเป๋าเราหายไปหมด ในอนาคตอันใกล้เมื่อก่อนเราชอบพูดกันเสมอนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศผู้นำในการส่งออกอันนั้นเป็นผู้นำในการส่งออกอันนี้ผมต้องบอกว่าปรับกันใหม่แล้วครับแนวความคิดที่จะส่งออกไอ้นั่นให้เยอะที่สุดส่งออกไอ้นี่ให้เยอะที่สุดเลิกคิดได้แล้วครับสิ่งที่เราจะต้องส่งออกวันนี้คือเราจะต้องส่งอะไรก็ได้ที่มันแพงที่สุดออกไป อย่าไปแข่งกันในเชิงปริมาณครับเราต้องแข่งกันในเชิงคุณภาพ อะไรที่มันทำให้ขายแล้วได้เงินสูงสุดพี่น้องเกษตรกรได้เงินเยอะที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำเราต้องสร้างคุณค่าของสินค้าหรือว่าแบรนด์ของสินค้าในแต่ละท้องถิ่นที่มีด้วยกันเราต้องการเอาองค์ความรู้ครับเมื่อสักครู่ผมใช้คำว่า Agritech with Roots คือการเอานำเอาความรู้ปราชญ์ชาวบ้านที่มีอยู่ทั่วประเทศเมื่อเร็วๆนี้ผมเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับไปเจอปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่ง ท่านใช้เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ไม่ใช้อะไรเลยเอาเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกเนี่ยคะน้าต้นหนึ่งเชื่อไหมครับต้นขนาดนี้ ห้ากิโลครับ ห้ากิโลต้นขนาดนี้ ไม่ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เลย ใช้ปุ๋ยเรียกว่าอินทรีย์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเราจะต้องกลับมาดูแล้วว่าประเทศไทยของเรานั้นนะครับมีอะไรที่เป็นจุดแข็งอยู่เลิกไปพึ่งพาต่างประเทศแล้วหันมายืนบนลำแข้งของตัวเองเราจะมาเพาะปลูกองค์ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์บวกกับเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำไมต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ที่ผ่านมาเวลาเราใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เยอะๆมีสารเคมีมียาฆ่าแมลงพอเรารดน้ำน้ำที่ออกมาจากเรือกสวนไร่นาทั้งหลายนั้นล้วนแล้วแต่มีสารพิษปะปนอยู่หรือแม้แต่ผักทั้งหลายที่พอเราเอาไปขายนั้นเนี่ยซื้อมากินเนี่ยนะครับ มีสารพิษตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากส่งไปขายต่างประเทศก็ไม่ได้ราคาแต่พอเราส่งผักเนี่ยนะครับผักที่บอกว่าเป็นออร์แกนิกที่ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยพอไปขายต่างประเทศเนี่ยโอ้โหได้เงินขึ้นมาอีกมหาศาล ดังนั้นวันนี้เราต้องมาปรับเปลี่ยนใหม่ นะครับเราจะมาส่งเสริมการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรด้วยกันเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองของเกษตรกรไทยเป็นผู้กำหนดทิศทางและราคาสินค้าไม่ใช่ให้สินค้าและตลาดนั้นมากำหนดเราเราปลูกของดีเราทำของดีเราจะเป็นคนเลือกตลาดเราจะเป็นคนกำหนดราคาแบบที่เขินเขาบอกว่าเราหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ เราจะต้องมาสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ครับ Young Smart Farmer เพื่อที่ว่าลูกหลานของเราในวันนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับที่จะต้องมาดิ้นรนเข้าไปในเมืองใหญ่ๆไปหางานทำหาอาชีพทำในเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับหรือเมืองใหญ่ทั่วประเทศเวลาคนหลั่งไหลเข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆปัญหาต่างๆตามกันมาอีกมหาโอ้โหมหาศาลปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องขยะปัญหาเรื่องการจราจร พี เอ็ม สองจุดห้า พอมารวมตัวกันเข้าทีไร ปัญหาเกิดขึ้นมากมายดังนั้นวันนี้เราไม่จำเป็นครับที่จะต้องให้ลูกหลานของเราจากบ้านจากเมืองไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆเพื่อไปหางานทำไปหาอนาคตที่ดีกว่าเพราะวันนี้อนาคตที่ดีกว่านั้นลูกหลานของพวกเราสามารถพัฒนาเองได้จากสิ่งที่พวกเรามีกันอยู่ในพื้นที่ของพวกเราเอง ปัญหาเรื่องภัยแล้งปัญหาเรื่องน้ำท่วมมันจะต้องหมดไปครับวันนี้ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นครับเรามีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเรามีกรมทรัพยากรน้ำ วันนี้ครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมกล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่าวันนี้เวลาเราพูดกันถึงน้ำบาดาลเราพูดกันถึงน้ำบาดาลขนาดใหญ่ไม่ใช่ถังกลมๆใบเล็กๆใบเดียวใช้กันได้แค่ในหมู่บ้านหมดสมัยแล้วครับอย่างเช่นที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นเรามีถังขนาด สองพัน คิวนะครับสองถังด้วยกัน สองพัน คิวนี่คือสองล้านลิตรนะครับสองถังคือสี่ล้านลิตร ดูแลเลือกสวนไร่นาได้เกือบหกร้อยไร่ นี่คือการใช้น้ำบาดาลในปัจจุบัน เมื่อก่อนขุดน้ำบาดาลกันหกสิบเมตรแปดสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตร ไม่เจอน้ำกลับบ้านกันไปพี่น้องเกษตรกรลำบากกันต่อแต่วันนี้ครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเทคโนโลยีเปลี่ยนไปวันนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลได้ลึกถึง หนึ่งพัน เมตร ผมยังบอกกับเจ้าหน้าที่เจาะดีๆนะเกิน หนึ่งพัน เมตรไปเนี่ยเดี๋ยวไปเจอยมบาลเข้าละยุ่งเลยนะครับเจาะลึกเจาะลึกลงไปทุกทีทุกทีทุกทีแต่นี่คือสิ่งที่เรามีเทคโนโลยีแล้วเราสามารถนำมามอบให้กับพี่น้องคนไทยทุกๆคนได้ ดังนั้นภัยธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ถ้าจะต้องมีการกำจัดจะต้องมีการแก้ไขนั้นนะครับเราจะต้องมาวางแผนในการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำต่างๆครับผนวกกับการใช้น้ำบาดาลการขุดแหล่งน้ำขนาดเล็กในเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลุมขนมครกเนี่ยมีให้เยอะๆเยอะๆเข้าไว้นะครับการขุดหลุมขนมครกเหล่านี้นอกจากจะเป็นการกักน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้ในยามแล้งแล้วยังเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับดินน้ำบางส่วนซึมลงไปชั้นล่างก็ไปเติมระบบน้ำบาดาลเพื่อให้เรานำกลับเข้ามาใช้ใหม่ได้ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คือการที่จะต้องมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเพราะมันจะเป็นการพัฒนาประเทศไทยพัฒนาให้พวกเราทุกคนนั้นประเทศไทยเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารของโลกใบนี้ ประเทศไทยของเรานะครับถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่เนี่ยนะครับสามร้อยยี่สิบสามล้านไร่เนี่ย เทียบกับทั่วโลกแล้วประเทศไทยเรามีพื้นที่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเทียบกับโลกใบนี้ แต่เชื่อไหมครับองค์การสหประชาชาติเขาไปพิสูจน์มาเขามาสำรวจแล้วเขาบอกว่าไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยที่เรามีอยู่เนี่ย เมื่อเทียบความหลากหลายทางชีวภาพแมลงสัตว์ทั้งหลายพืชอะไรทั้งหลายนั้นเรามีความอุดมสมบูรณ์ของความหลากหลายทางชีวภาพอยู่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้แปลว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์เรามีวัฒนธรรมเรามีอาหารนะครับเรามีของอร่อยๆอยู่ในประเทศไทยเราอย่างมากมาย วันนี้เรามีคำใหม่ครับคำว่า soft power ในการที่จะมาทำให้โลกใบนี้รู้จักประเทศไทยดีขึ้น เมื่อเร็วๆนี้เราก็มีเยาวชนคนไทยคนเก่งคนหนึ่งไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกเอาอะไรไปกินครับข้าวเหนียวมะม่วง พอข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นเวทีเท่านั้นแหละโอ้โหฝรั่งมังค่ากินข้าวเหนียวมะม่วงกันเป็นแถวราคาข้าวเหนียวมะม่วงในประเทศไทยขึ้นกันไปตามๆกันขายดีกันไปนี่คือสิ่งที่เรียกกันว่า soft power เรามีอยู่แล้วครับเราไม่ต้องสร้างใหม่แล้ววันนี้ชาติไทยพัฒนาพวกเราจะมาสร้าง soft power ผลักดันให้ประเทศไทยของเรานั้นเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินมานะครับฝรั่งมังค่าทั้งหลายเขาพร้อมที่จะควักเงินในกระเป๋าเขาเอามาให้กับคนไทยแต่เราต้องเดินไปให้ถูกทางเราต้องนำเสนอของเขาให้ถูกตาถูกใจกับเขา เราสามารถที่จะเสริมจุดแข็งเก่าของเรามีครับแล้วก็สร้างจุดแข็งใหม่ ในการที่จะมาพัฒนาประเทศไทยของเราเราต้องการให้ทุกๆคนในประเทศไทยของเรานั้นไม่ใช่เฉพาะแต่พี่น้องเกษตรกรนะครับต้องหมายถึงคนเมืองคนทุกๆระดับชั้นนั้นจะต้องมีความสุขสบายมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน เพราะว่านอกจากการที่เราจะมาพัฒนาความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางสิ่งแวดล้อมแล้วการแก้ปัญหาปากท้องการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วเรายังจะต้องมามุ่งหน้าในการที่จะมาพัฒนาคุณภาพชีวิตนั้นให้ครอบคลุมกลุ่มคนทุกๆกลุ่ม ยกตัวอย่างเช่นในเมืองใหญ่ครับ โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจก็คือการคมนาคมทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่นั้นนะครับระบบรถไฟฟ้ารถใต้ดินระบบรางนั้นวันนี้เราเห็นมีแต่ในกรุงเทพมหานครมีทั้งบนดินมีทั้งใต้ดินวันนี้เรามุดดินวันนี้เราขึ้นเหนือบนดินเรามีทางด่วนเต็มไปหมด ทำไมมันมีแต่ในกรุงเทพมหานครครับ มันควรจะต้องมีในทุกๆหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศจะต้องไปดูครับจังหวัดไหนมีศักยภาพมีจำนวนประชากรมีมูลค่าเศรษฐกิจที่มากพอเราควรจะต้องมีระบบคมนาคมทั้งระบบรางระบบไฟฟ้ารถไฟฟ้าจะเป็นระบบบนดินใต้ดินเราจะต้องมีระบบนี้ให้ทั่วทุกๆเมืองใหญ่ทั่วประเทศ ในการที่จะทำอย่างนี้จะได้เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับทุกๆคน นอกจากระดับ คุณยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วนะครับการศึกษา เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พรรคชาติไทยพัฒนาให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งตั้งแต่สมัยพ่อบรรหาร การพัฒนาเยาวชนผู้พิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผู้พิการและผู้สูงอายุนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาเราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งการพัฒนาสิทธิสตรีรวมไปถึงพี่น้องคนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ต่างๆนั้นและกลุ่มคนต่างๆที่เสียเปรียบนะครับจากโครงสร้างสังคมและก็กฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันประเทศไทยเรามีกฎหมายอยู่เยอะมากแต่ปรากฏว่ากฎหมายที่เยอะๆนั่นเนี่ยบางอันก็โอ้โหเก่าเหลือเกินบางอันก็มันยุบยับซะจนที่ว่าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง คนสองคนอยากจะแต่งงานกัน วันนี้เราไม่ต้องพูดถึงผู้ชายผู้หญิงแล้วครับ วันนี้เรามาพูดถึงว่าผู้คนสองคนบุคคลสองคนอยากจะอยู่ด้วยกันอยากจะแต่งงานกันแหมมันยากเย็นจริงๆฉะนั้นวันนี้พรรคชาติไทยพัฒนาบอกเราจะต้องมาปฏิรูปกฎหมายเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับคนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเพศใดไม่ว่าจะเป็นในสถานะใดคนทุกคนของประเทศไทยนั้นจะต้องได้รับความคุ้มครองและจะต้องได้รับความสะดวกสบายจากกฎหมายดังนั้นเราจะต้องมาแก้กฎหมายด้วยกัน ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้จนถึงตอนนี้นี่คือประสบการณ์ สิบสี่ ปีบวกกับอีกทั้งหมดของพรรคชาติไทยรวมกันเป็นแล้วเนี่ย สี่สิบแปด ปีของพรรคชาติไทยมาจนถึงวันนี้กลายเป็นพรรคชาติไทยพัฒนา ผมอยากให้พี่น้องสมาชิกพวกเราทุกๆคนมั่นใจนะครับว่า ทุกคนที่นั่งกันอยู่ตรงนี้พวกผู้ทั้งผู้บริหารพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรครัฐมนตรีของพรรคพวกเราทุกคนนั้นเราเห็นเราเข้าใจจริงในทุกปัญหาแล้วเราจะมาพัฒนาทุกชีวิตของคนไทยเพราะนี่คือพรรคชาติไทยพัฒนาครับขอบคุณครับ